จังหวัดสมุทรสาคร เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำคุณลูกค้าขาได้เลย คุณลูกค้าขารับเซตนี้ไปเลยจ้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สวยคลาสสิกมากๆ สวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนำไปตัดชุดไทยสวยๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับผ้าถุง เสื้อกับกระโปรง หรือว่าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สนใจให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยอยากตัดทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาเลือกผ้าเซตนี้ แล้วให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ได้เลย ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท งานรอตัดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน คุณลูกค้าขาตอนนี้คิวอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ไม่เกิน ไม่เกิน สิบสี่ วัน ไม่เกิน สอง สัปดาห์ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่สั่งตัดชุดไทยกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่าน คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไร แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ นุ่มหล่อนุ่มใส่ไซส์ เอ็ม ค่ะ รอบอก สามสิบหก ค่ะ เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวของผ้าถุงที่นุ่มใส่นุ่มใส่สุดผ้าเลยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้ว เสื้อความยาวเสื้อนะคะ นุ่มใส่เป็นงานผ้าไทยทรงครอป ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาจะมีสีดำแล้วก็สีขาวดำนะ จะมีอยู่ สอง เซต คุณลูกค้าจ๋าถ้าเป็นผ้าตัดชุด ผ้าฝ้ายลายแพรวาจะมีสีดำก็คือเซตนี้ แต่ถ้าเป็นสีขาวดำก็จะเป็นเซตนี้นะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าจะรับกี่เซต แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าจะรับทั้งสองเซตเลยก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงวันนี้นุ่มมีผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นนะคะ แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วย สั่งซื้อผ้าไทยได้ผ้าไทยสวยๆหนึ่งเซตแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังจะได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายพร้อมริบบิ้นนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟรับไปเลยหนึ่งเซต เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลยหนึ่งเซต เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสวยค่ะ ผืนนี้สวยมากใช่ไหมมีลายในตัว ใช่ค่ะ มีลายในตัวคุณลูกค้าขาเป็นสีดำแต่เราก็ยังเห็นว่าเป็นผ้าที่มีลายนะคะ มีลายสวยๆนะคะเนี่ยค่ะ เรียกว่าลายแพรวาสีดำลายแพรวาสีดำถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วย แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ผ้าสีพื้นตรงนี้จะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้ ผ้าสีพื้นตรงนี้นะคะ จะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้สวยมากนะคะ เนื้อนุ่มพรีเมียมสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ผ้าไทยสวยๆวันนี้ ผ้าไทยสวยๆวันนี้ คุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าใส่สบายไม่ร้อน เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อฝ้าย เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อฝ้ายมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ รูปแบบนะคะ ผ้าไทยรูปแบบนี้ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยเลือกได้เลย ชื่นชอบผ้าไทยเซตไหนนะ อยากซื้ออยากช็อปนะคะ ผ้าไทยนะคะ เซตไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นเซตนี้จะเป็นผ้าตัดชุด ผ้าตัดชุด ผ้าฝ้ายลายแพรวานะคะ สีขาวดำค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีขาวดำเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เห็นลายชัดเจนเนาะ เห็นลายชัดเจนสวยงามใช่ไหม เพราะว่าดำอยู่แล้วใช่ไหม มันเป็นสีดำ แล้วทีนี้เราใช้สีขาวในการตัดในการแบบว่ายกขีดนะ ทอ ทอขีด ทอจกใช่ไหม ทำให้แบบเห็นลายสวยงามเลย ชัดเจนมากๆเลย คุณลูกค้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายแถมให้ฟรีอีกหนึ่งเซตแบบนี้เลย คุณลูกค้าค่ะสำหรับของแถมที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ ขอบพระคุณค่ะพี่ ขอบพระคุณมากๆเลย คุณลูกค้าจะชอบเนื้อฝ้ายหรือเนื้อไหม แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้เป็นเนื้อไหม เป็นผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีดำ เราก็มีเช่นเดียวกัน ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาค่ะ อยากได้ผ้าเซตไหนนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ บอกกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลย ยินดีต้อนรับ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้คุณพี่ฉัตรสุมานะรับสีดำนะ รับสีดำ ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำ แต่ที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาลายแพรวาสีขาวดำค่ะพี่ อันนี้จะเป็นลายแพรวาสีขาวดำค่ะ มีความสวยเห็นลายชัดเจนด้วย มีความสวยเห็นลายชัดเจนมากๆด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ผืนนี้นะคะ ลายแพรวาสีขาวดำ ลายแพรวาสีขาวดำจ้า สวยไหม ถ้าชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย ถ้าตัดเป็นชุดเหรอ ตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงวันนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงวันนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ขอบพระคุณมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยจ้ะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆ งานผ้าไทยของฝากสวยๆจ้า เป็นไงคะ สวยเนาะ ลายสวยคมชัดมากๆเลยใช่ไหม ลายสวยคมชัดมากๆเลย ขนาดแบบเป็นสีดำเรายังรู้เลยว่าลายสวยมาก ขนาดเห็นเป็นสีดำแบบนี้เรายังรู้เลยว่าลายผ้านี่คือแบบมีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆ มีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆลายแพรวาผืนนี้สีดำผืนนี้สีดำขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ นุ่มก็มีของขวัญของฝากสุดพิเศษมีผ้าขาวม้า มีริบบิ้นนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ ทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาเลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยจ้ะดูสินี่สวยไหมผืนนี้สีดำจ้ะพี่ ผืนนี้สีดำลายแพรวาค่ะ ผืนนี้สีดำลายแพรวาค่ะ ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้ะใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้างานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้านะคะนำไปตัดชุดไทยสวยๆคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีดำผืนนี้จะเป็นสีดำเนื้อผ้านุ่มค่ะ เนื้อผ้านุ่มละมุนนะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อฝ้าย คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนะคะ สวย ใช่ไหม เสื้อที่นุ่มใส่อยู่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ เสื้อที่นุ่มใส่อยู่เป็นเสื้อผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ วันนี้จัดโปรสุดพิเศษนะ เสื้อที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ จัดให้ทั้งหมดกี่ไซส์สาม สี่ ห้าไซส์ค่ะ เอส เอส ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ จัดให้ห้าไซส์ค่ะ เอส เอส ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ รอบอก สามสิบสอง ไปจนถึงรอบอก สี่สิบ นิ้วค่ะ ใส่ได้ ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า เป็นทรงคอจีนตั้ง เป็นทรงคอจีนตั้งแบบนี้กระดุมห่วง แขนความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้ว เป็นกระดุมห่วง สวยๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ นุ่มหรอ นุ่มใส่ไซส์ เอ็ม ค่ะ รอบอก สามสิบหก ค่ะ เอว สามสิบ ค่ะ เอวเสื้อเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบสอง นะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อ จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าตอนนี้นะคะกำลังรับดูรับชมช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทาง Smart ที วี นะคะ สามารถนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นำมาสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ฉัตรสุมานค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสมุทรสาครขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รับนี่เลยคุณลูกค้าขาของแถมนะคะ เป็นผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็มีริบบิ้นแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียงแค่ เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดส่งไปที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดสมุทรสาครขอบพระคุณคุณพี่ฉัตรสุมานมากๆเลยนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปชอบผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา รุ่นไหนรหัสไหนสีอะไรแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยสามารถเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า